มีการกล่าวถึงโพชฌังคปริตรว่าใช้สวดรักษาโรคตามลำดับเหตุการณ์ในครั้งพุทธกาลครั้งหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระวิหารเวฬุวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ ท่านพระมหากัสสปะเถระเป็นไข้หนักอยู่ในถ้ำดีปลี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปทรงเยี่ยมและตรัสโพชฌงค์เจ็ดประการให้ฟัง พอตรัสจบท่านพระมหากัสสปะก็หายจากอาพาธ อีกครั้งหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในวิหารเวฬุวันเหมือนกัน พระมหาโมคคัลลานะเถระเป็นไข้หนักอยู่บนเขาคิชกูฏพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเสด็จขึ้นไปทรงเยี่ยมและตรัสโพชฌงค์เจ็ดประการให้ฟังเช่นกัน พอตรัสจบท่านพระมหาโมคคัลลานะก็หายจากอาพาธนั้น และอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในวิหารเวฬุวันทรงประชวรอาพาธหนัก ท่านมหาจุนทะเถระเข้าไปเฝ้าเยี่ยมพระประชวร พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงโปรดให้พระมหาจุนทะเถระสวดโพชฌงค์ถวาย พอทรงสดับโพชฌงค์เจ็ดประการจบก็ทรงหายจากพระประชวร การสวดโพชฌงค์เจ็ดทั้งสามครั้งนี้เป็นพระสูตรเรียกชื่อโดยลำดับตามพระนามเถระว่ามหากัสสปะโพชฌังคสูตรมหาโมคคัลลานะโพชฌังคสูตรและมหาจุนทะโพชฌังคสูตร เรื่องโพชฌังคสูตรทั้งสามนี้สำหรับสวดคุ้มครองและป้องกันทุกภัยไข้เจ็บมาตั้งแต่พุทธกาลเคยถือเป็นประเพณีกันมาเมื่อญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวป่วยหนักและลูกหลานก็เห็นว่าเป็นมรณาสันนการจะสิ้นชีวิตในไม่ช้าก็ทำพิธีนิมนต์พระสงฆ์มาสวดโพชฌังคสูตรทั้งสามนี้ให้ฟังเรียกว่าสวดต่อนาม
โพชังโคสติสังคาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาภเรสมาทุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมตาคาตาภาวิตาภหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจะกัสสปังคิลาเนทุกิเตทิสวาโพชังเค สัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเกลัญเยนะพิปิริโตจุนจัตเทเรนะตัญเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโมทิตวาจะอาปาตาตัมหาวุตตาสิทานาโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาปาทาตินันนัมปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา